เฟซส่งมาให้ หก เมาส์เกมมิ่ง collab ทีม e-sport ที่คุณต้องชอบแถมน่าเก็บสะสมมาก ไม่รู้ว่าใช้แล้วจะคมเหมือนพี่ๆเขาไหม แต่ก็ขอมีติดโต๊ะไว้ก่อน จะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นกดไลค์กดแชร์แล้วไปดูพร้อมกันได้เลย รุ่นแรกกับ Razer Viper วี ทรี Pro Sentinel Edition เมาส์มหาชนขวัญใจทีมหลอกเด็ก เรียกได้ว่าเมาส์ทรงนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่โปร Valorant หลายคนเลือกใช้มากที่สุดนะตอนนี้เลยนะ แถมยังได้ทีม Sentinel มาประดับบนเมาส์ตัวนี้อีก เดิมๆก็แรงอยู่แล้วยังได้สีแดงมาเสริมบารมีอีก เอาจริงใครเป็นแฟน Sentinel เนี่ยก็น่าจะเห็นเมาส์ทรงนี้จากลูกพี่ Zekken มาประมาณหนึ่งแล้ว รวมไปถึงว่าซื้อไปอ่ะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทรงมันจะแปลกหรือเปล่า เพราะมันเป็นตัวยอดฮิตมากๆนะคะ หลักๆเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ทรง balance ยกสูงบริเวณกึ่งกลางช่วยให้การจับ palm grip และข้อ grip นั้นเต็มอุ้งมือมากขึ้น และที่สำคัญ Build Quality แน่นปาก coating น่าประทับใจนะ แม้ว่าน้องอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับตัวธรรมดาขนาดนั้น ด้วยความที่มันต้องมีการทำสีคานขึ้นเงาต่างๆ แต่ coating ส่วนตัวเฟซก็ยังรู้สึกว่าทำมาได้ดี ไม่จำเป็นต้องไปหา grip tape ติดอะไรเพิ่มหนึบมือเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ให้มา top สุดนะตอนนี้แล้วรองรับ Polling Rate แปดพัน เฮิรตซ์โดยรวมถือว่าเป็นเมาส์รุ่นใหม่ที่น่าประทับใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าผมใช้แล้วจะยิงคมเหมือนลูกพี่ Zekken ไหม แต่ก็ฝันไว้ก่อน เผื่อเราจะได้พกเมาส์ตัวนี้ไปให้ลูกพี่เซนที่งาน วี ซี ที Bangkok อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปตามหาซื้อกันได้แล้วในราคา หกพันห้าร้อยสี่สิบ บาท คือราคามันก็แพงขึ้นมานิดนึงอะนะ ตามสไตล์ Razer แล้วก็มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย สอง ปี อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครเล็งไว้เนี่ย แนะนำว่ารีบนิดนึง เพราะไม่รู้ว่ามันจะมีrestock อีกหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ YouTube Shopping Tag เขามีโปรด้วย ได้ coin คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าพัน บาทต่อวัน แต่ว่ามันมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดแบบใครสนใจนะ โปรนี้จะทำให้เมาส์ตัวนี้เหลือเพียงแค่ สามพัน เท่านั้น ซึ่งสามารถกดผ่าน YouTube Tag มุมซ้ายล่างกันได้เลย กดใส่โค้ดอะไรเรียบร้อยสั่งไป หลังจากกดรับของภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็จะได้ coin คืนมาให้นะคะ แต่ต้องกดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็รับของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะ ถึงจะร่วมโปร ใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังก็ไว้เดี๋ยวโปรรอบหน้ามาบอกใหม่นะคะ รุ่นที่สอง SteelSeries X FreshCan สำหรับแบรนด์ SteelSeries หยิบเอาน้อง Aerox สาม Wireless มาเพิ่มลวดลาย นอกจากเมาส์แล้วยังมีคีย์บอร์ดกับหูฟังแผ่นรองเมาส์ด้วย โดยโทนสีจะมาเป็นโทนแดงสลับดำ ตามโทนสี ซี ไอ ของ FreshCan อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเมาส์ตัวนี้นะมันออกมานานแล้วก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ทำให้สเปคที่ได้มาอาจจะเก่าไปหน่อย โดยใช้เป็นเซนเซอร์ To Move Air หรือเทียบเท่ากับตัว PixArt สามสิบส สามสามห้า แม้ว่าเมาส์จะมีการเจาะรู แต่น้ำหนักที่ได้มาจะอยู่ที่ หกสิบแปด กรัม ก็ยังค่อนข้างหนักอยู่ดี อาจจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบทีม FaZe Clan อยากได้ไปสะสม หรือว่าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปมากกว่า หากเน้นเล่นเกม performance ระดับจริงจังเนี่ย ส่วนตัวคิดว่ามีรุ่นอื่นที่น่าสนใจมากกว่า โดยค่าตัวของน้องเขาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย สอง ปีจากทางโซสโตน ยังไงเฟซแปะพิกัดเอาไว้ให้ ใครที่เป็นแฟนๆทีม FaZe Clan ลองไปตำกันได้เลยรุ่นที่ สาม เอ ที เค Blazing Sky เอฟ วัน Extreme X กับ Leviathan เห็นเป็นแบรนด์ gaming gear งบ budget จากจีน แต่เขามาจับมือกับทีม e-sport ระดับแถวหน้าที่เคยคว้าแชมป์ วี ซี ที อเมริกา สองพันยี่สิบสี่ มาแล้ว โดยเมาส์ตัวนี้เนี่ยเพชรก็ไปแวะๆจับของจริงมาบ้างนะคะ เป็นเมาส์ที่ไซส์เล็กนะ หากใครที่มือใหญ่หน่อยก็สามารถจะจับแบบ claw grip หรือว่า fingertip ได้เลย แล้วที่น่าสนใจคือมันเป็นเมาส์เบาทุกคน น้ำหนักของน้องเพียงแค่ สามสิบห้า กรัมเท่านั้น โดยที่ไม่เจาะรูใดๆ แต่ตัวที่เพชรไปลองอ่ะมันเป็น demo ก็เลยไม่ได้เช็ค คิว ซี ว่ามันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนสเปคที่ได้มาด้านในก็จะเป็น PixArt สามเก้าห้าศูนย์ Ultra ได้ Polling Rate แปดพัน เฮิร์ตซ์ ติดอยู่อย่างเดียวเลย แบตเตอรี่น้อยไปหน่อยเพียงแค่ สองร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้น คือถ้าเกิดเปิดใช้ Polling Rate แปดพัน เฮิร์ตซ์ นะ แบตไหลเป็นน้ำแน่นอน โดยในภาพรวมถือว่าเป็น performance ที่น่าสนใจค่ะ นอกจากตัวเมาส์แล้วก็ยังมีคีย์บอร์ดด้วยที่ collab กับทาง Leviathan นะคะ สวยมากอันนั้นเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect แต่ว่ายังไม่มีเข้าไทยเลยทั้งสองอย่าง โดยราคาของตัวเมาส์ค่ะจะอยู่ราวๆ สองพันเก้าร้อย กว่าบาท ยังไงเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดร้านจีนไว้ให้นะคะ หรือใครอยากได้คีย์บอร์ดด้วย ก็มีแปะพิกัดไว้ให้เหมือนกัน ถ้าอยากดูรีวิว คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวเฟซไปจัดมารีวิวให้ รุ่นที่สี่ Pulsar X Paper Rex แฟนๆทีมนี้บอกเลยมีเฮค่ะ เพราะเขาเตรียมออกทั้งเมาส์แผ่นรองเมาส์มาให้เราช็อปกันแบบบึ้มๆ เก็บตังค์รอกันได้เลยค่ะพี่ ตัวเมาส์ก็คือมาในโทนสีชมพูเลยนะคะ มองแวบแรกก็คือรู้เลยว่า Paper Rex แต่แอบน่าเสียดายจริงๆทุกคนคือตอนนี้สินค้ายังอยู่ในช่วงเปิดตัวเลยมีแค่ภาพแอบมาแง้มๆให้ดูกัน เผลอๆนี่เราอาจจะได้เห็นพี่ก้ามานั่งขายเมาส์ในไลฟ์ก็ได้นะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดไว้มีข้อมูลเต็มๆแล้วเฟซจะเอามาทำข่าวแล้วก็รีวิวให้อีกรอบแน่นอน เพราะรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่น่าสนใจมากๆนะคะ รอติดตามกันได้เลยแบรนด์ Pulsar ไม่ทำให้คุณผิดหวังรวมไปถึงว่า Paper Rex ด้วย เมาส์รุ่นที่ ห้า Razer DeathAdder วี ทรี Pro X Faker พูดถึงเมาส์ทีม e-sport จะขาดเทพเจ้า แอล โอ แอล แชมป์สี่สมัยไปได้ยังไง บอกเลยว่าตัวนี้สเปคแรงไม่แพ้กับเมาส์ทีมอื่นๆเลยนะคะ และที่ชอบลูกพี่ Faker เนี่ยก็ควรจะมีไว้เล่น L กันสักหน่อย แล้วก็ตอนนี้ราคาเริ่มเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ อยู่ที่ สี่พั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทย สอง ปี โดยตัวนี้จะแตกต่างจากรุ่นแรกที่เฟสแนะนำนะคะ จะเป็นเมาส์ทรงมือขวา ขนาดค่อนข้างใหญ่จับเต็มไม้เต็มมือโดยเฉพาะการจับแบบ palm grip เป็นอีกเมาส์ทรงยอดนิยมค่ะ มาในธีมสีแดง ตกแต่งลวดลายพร้อมลายเซ็นเทพเจ้าบริเวณ main click ส่วนสเปคนะคะก็จะได้เป็น polling rate แปดพัน เฮิรตซ์ ตัวเซนเซอร์แม้ว่าจะไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น แต่ก็ยังตอบสนองเกี่ยวกับเกม เอฟ พี เอส หรือเอาไปเล่นแนว MOBA ยังสบายๆอยู่ แต่ก่อนเนี่ยเมาส์รุ่นนี้ลูกพี่เฟเกอร์ก็นิยมใช้นะคะ แต่เหมือนครั้งล่าสุดที่เฟสเห็นลูกพี่ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Razer Viper วี ทรี Pro เหมือนกัน ก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสำหรับแบรนด์ Razer เฟสว่าทรงเมาส์มันเป็นเอกลักษณ์มากๆอยู่นะ ก็ลองไปเลือกสักตัวหนึ่งมาจับจองไว้ที่โต๊ะคอมของเพื่อนๆค่ะ และรุ่นสุดท้ายที่เราหยิบมาแนะนำกัน Fnatic X Lamzu Maya แปด เค คิดว่าแค่เห็นโทนสีก็น่าจะรู้แล้วว่ามาจากทีมไหนนะคะ สีส้มมาแต่ไกลเลยเนาะสำหรับแบรนด์ Lamzu เนี่ยก็เป็นเมาส์ที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเยอะมากขึ้นในช่วงแบบสองปีให้หลังนี้ แล้วตระกูลมายาก็เป็นทรงเมาส์ยอดนิยมอีกด้วย โดยตอนนี้ที่เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้จะมีทั้งตัวมายา แปด เค ที่เป็นไซส์เล็ก แล้วก็มายา เอ็กซ์ แปด เค ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัว shape จะมีความใกล้เคียงกับ Razer Viper วี ทรี Pro มากๆ เป็นเมาส์หน้าต่ำ จะมีความแบนๆหน่อย สามารถจับได้หลากหลายรูปแบบ เมาส์ตัวนี้หลายๆคนได้ลองก็ยกให้เป็นเมาส์หนึ่งในดวงใจนะคะ เรียกได้ว่า S tier กันเลย แล้วยิ่งได้ทีม Fnatic มาอีก โอ้โห อย่างสวยอะทุกคนสีส้มมันแบบมันจี๊ดได้ใจมากๆ ไม่แพ้ลูกพี่ Sentinel อันแรกเลย ส่วนของสเปคอื่นๆค่ะ ก็คิดว่าจัดเต็มเหมือนกันนะ ได้เป็น PixArt สามเก้าห้าศูนย์ พร้อม Polling Rate แปดพัน เฮิรตซ์ บริเวณด้านล่างมีการเจาะรูเท่ๆมาให้ด้วยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ Lamzu น้ำหนักที่ได้มาก็ถือว่าเบาค่ะ อยู่ราวๆ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด กรัม แล้วก็ Build Quality ของแบรนด์ เอาจริงขึ้นชื่อมากๆนะ เป็นแบรนด์ Lamzu เนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ที่จะมองหาเมาส์ดีๆสักตัว แบรนด์นี้ทำมาได้น่าสนใจ แล้วก็ราคาของเขาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ในรุ่นมายา แปด เค และ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ในรุ่นมายา เอ็กซ์ แปด เค พร้อมกับรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีจาก Mouse Innovation ซึ่งเฟซแปะพิกัดไว้ให้ที่มุมซ้ายล่าง ลองกดไปดูเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อกันได้ถ้าถูกใจ และนี่ก็จะเป็นเมาส์ทั้ง หก รุ่นที่เฟซหยิบมาแนะนำกัน เป็นเมาส์ที่ collab กับทีม e-sport Pro Player ชื่อดัง หยิบไปใช้ตามแต่ละตัวก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะ โดยเฉพาะจากแบรนด์ Razer Lamzu อันนี้ค่อนข้างเป็นตัวตึงนะตอนนี้เลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะ เราจะพยายามคัดสรร gaming gear ที่น่าใช้ แล้วก็ช่วยให้การเล่นเกมของเพื่อนๆนั้นดีมากขึ้นมาแนะนำกันอีก ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดซื้อที่พิกัดมุมซ้ายล่างผ่าน YouTube แท็กกันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย